บทนี้จะพามาตั้งค่าให้เวลาที่มีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาทางเว็บนะครับ จะมีการแจ้งเตือนมาที่ตัวแอป LINE ของเรานะครับ เราก็จะสะดวกแล้วก็ได้รับรู้ออเดอร์เข้าแน่นอน 100%นะครับ วิธีการนะครับก่อนอื่นก็คือต้องไปติดตั้งปลั๊กอินที่ชื่อว่าเนี่ยครับWordPress Line Notification นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเวลาไป search หาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะชื่อ WP Line Notification นะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ WP Line Notification Notify สิ ไม่ใช่ Notification WP Line Notify รู้สึกจะเป็นแบบนี้นะครับ ไป search แบบนี้ WP Line Notify แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นรูปกระดิ่งกิ้งๆเนี่ยนะครับ WP Line Notify ก็ติดตั้งให้เสร็จนะครับ แล้วก็ไอตัวปลั๊กอินนี้มันจะมาซ่อนอยู่ตรงตั้งค่านี้นะครับ แล้วก็ WP Line Notify อันนี้ก็ให้เข้ามาที่นี่นะครับจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการคือ Line Notify Token นะครับ แล้วก็เราจะมาติ๊กตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะ add new order เกี่ยวกับ WooCommerce เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันให้ใส่ template ก็ได้นะ หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะเขาก็มี template ให้อยู่แล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ template มันก็คือว่าเวลาเราได้แจ้งเตือนทางไลน์มันก็จะเป็น order item order name อะไรเงี้ยนะครับ shipping total เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย จริงๆ เราจะสามารถมาแก้ template ก็ได้นะ ก็ใส่เนี่ยอย่างเงี้ยตามที่เราชอบ แต่ว่าก็นี่ไปลองเล่นดูแล้วกันนะ ผมไม่ทำให้ดูนะครับ แค่จิ้มจิ้มแค่นี้เองนะครับ แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเค ทีนี้เราเหลือตัวเดียวคือ Line Notify Token Line Notify Token นะครับ จะไปเอาไอ้ตัวนี้ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็มาที่นี่นะครับ notify-bot.line.me เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มาที่นี่เสร็จปั๊บเข้าสู่ระบบครับ แล้วเราก็เข้าสู่ระบบไอตัว Line ของเราอะนะครับทางอีเมลนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองอีเมลอะไรก็ไปดูใน Line เอาเองนะครับ อันนี้ไม่ได้สอนนะครับ เป็นคนละเรื่องกันนะครับล็อกอินเข้าไปทาง Line ของเรานะครับพอล็อกอินเสร็จแล้วยังไงต่อ คลิกที่ drop down ตรงชื่อเราตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ My Page นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้จะมี generate access token นะครับ ก็คลิก generate token ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ให้ใส่ชื่อโทเค็นนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อโทเค็นที่เป็นร้าน ใส่เป็นชื่อร้านของเราก็ได้นะครับ แต่ว่านี่ผมใส่ test token อย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆก็คือใส่เป็นชื่อร้านของเราได้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ส่ง notification ไปที่ไหน อย่างของผมก็นี่แค่ส่งมาที่ตัวผมก็พอนะครับ อันนี้ถ้าใครทำเป็นบริษัทหรือว่ามีทีมนะครับ ก็สามารถที่จะเหมือนสร้างกลุ่มใช่ป่ะ เรามีสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ย สังเกตเห็นป่ะ มันจะมีกลุ่มของผมก็มีกลุ่มเต็มไปหมดเลย ผมสามารถเลือกให้ส่งไปที่กลุ่มก็ได้นะ ส่งไปที่กลุ่มเนี่ยแปลว่าเวลาที่ออเดอร์เข้าอ่ะแอดมินหรืออะไรที่อยู่ในกลุ่มเราทุกคนก็จะเห็น แต่ตอนนี้ผมเอาแค่ one on one chat กับตัวผมเองละกันนะครับ แล้วก็กด generate token ได้เลยนะครับ เราก็จะได้โทเค็นมาปั๊บผมก็จะ copy แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ paste ลงไป เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงจบ คราวนี้เดี๋ยวจะไปลองสั่งซื้อสินค้ากัน แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปที่ LINE ของผมก่อนนะ ผมมี Line อยู่บน เดสก์ท็อปที่คอมด้วย ก็ล็อกอินใน Line ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ คราวนี้ผมก็จะไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปสั่งซื้อสินค้านะครับ หน้า sales page บาบาบาสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็หยิบสินค้าใส่ตะกร้านะครับ step เดิม แล้วก็ชำระเงินจัดไปชำระเงิน แล้วก็ตรงนี้ก็กรอกข้อมูล ซึ่งก็ของผมกรอกข้อมูลเดิมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับสำหรับผมที่เป็นลูกค้านะครับ ปึ้งกดสั่งซื้อปั๊บเป็นยังไงฮะ Line Notify เด้งมาเลยเห็นไหมครับ ว่ามีการมี new order เข้ามาคนสั่งซื้อคืออันนี้นามสกุลขึ้นก่อนสั่งซื้ออะไรมา order name เห็นไหมครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารราคาตามนี้ อันนี้คือเราได้รับออเดอร์แล้วนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเราต้องเช็คอะไรฮะ เช็คการโอนเงินด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าใครจะโอนเงินผ่านทางไลน์หรือใช้การกรอกแบบฟอร์มนะครับ ก็ไปเลือกออกแบบเว็บของตัวเอง sales page ของตัวเองกันได้นะครับ